สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Happy เอส เอ็ม อี นะครับคลับความสุขของธุรกิจ เอส เอ็ม อี นะฮะที่เราจะพบกันทุกๆวันเสาร์ สี่โมงเย็นเวลาดีๆแบบนี้นะครับที่สำคัญก็จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูธุรกิจ Happy เอส เอ็ม อี ที่น่าสนใจที่เขาสามารถทำธุรกิจให้อยู่รอดอย่างยั่งยืนที่สำคัญอยู่อย่างยั่งยืนนะฮะแล้วก็อยู่พร้อมๆกับความสุขด้วยนะฮะ
พูดถึงความสุขนะคะยูเองก็มีความเชื่อค่ะว่าความสุขเนี่ยมีความสำคัญเป็นอย่างมากทั้งผู้ประกอบการแล้วก็ทั้งพนักงานด้วยเพราะยูเองเคยลองสังเกตนะคะพี่ปิ๊กว่าเวลาที่พนักงานยูเนี่ยเดินเข้าร้านแล้วถ้าหน้าอึนๆหน้าเบื่อๆหมดพลังเนี่ยค่ะมันทำให้
ครับ อืม อืมอืมอืม ครับ
ลูกค้ายูเนี่ยไม่มีความสุขไปด้วยทำให้ไม่อยากเข้าอะหมดกำลังใจแล้วดูเขาเองก็ไม่มีกำลังใจในการทำงานด้วยค่ะคิดว่าบางทีเรื่องความสุขเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องใส่ใจด้วยเช่นกัน
อื ม ใช่นะฮะก็ต้องมีความสุขพร้อมๆกันทั้งองค์กรเลยนะทั้งเจ้าของธุรกิจและก็พนักงานด้วย
ค่ะ
วันนี้นะครับเราจะพูดคุยกับกูรูประจำรายการของเรานะว่าจะทำยังไงให้เกิดความสุขกับองค์กรทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ขอต้อนรับนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เอกชัยอภิศักดิ์กุลคณบดีคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับ สวัสดีครับดอกเตอร์เอกครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณยูครับ
สวัสดีค่ะ
ก็วันนี้เคสดูน่าสนใจนะครับ เป็นเรื่องขององค์กรแห่งความสุขกับเรื่องของการสร้างนวัตกรรม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าสองเรื่องนี้นะมันไปด้วยกันได้นะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าจะมี เอส เอ็ม อี จำนวนมากเลยอ่ะหันมา สนใจต้นแบบที่สามารถพัฒนาพัฒนานวัตกรรม แล้วก็ตัวเองเนี่ยก็มีความสุขไปด้วยในระหว่างที่พัฒนานวัตกรรม เพราะปกติเนี่ยไอ้นวัตกรรมมันเป็นเรื่องยาก
ครับ
กว่าจะทำมันได้แต่ละชิ้นแต่ละอันเนี่ยมันคง
ค่ะ
ทั้งเบื่อทั้งเหนื่อยทั้งท้อใจนะแต่ถ้าเกิดเรามีความสุขเนี่ยเป็นเหมือนอะไรหัวจักรในการนำไอ้องค์กรของเราให้สามารถไปถึงไอ้ตัวนวัตกรรมที่เราสนใจได้เนี่ยมันจะดูน่าสนใจมากเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับ วันนี้ Happy เอส เอ็ม อี ของเราเนี่ยมีความสุขแน่นอนครับ ดรเอกและคุณยูนะฮะเพราะว่าเราจะพาไปดูนะฮะธุรกิจหนึ่งที่เขาได้รับการยกย่องว่านะครับเป็นนวัตกรรมใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
ก็คือแซกโซโฟนนี่แหละ แต่แซกโซโฟนตัวนี้ไม่ได้ทำจากทองเหลืองด้วยนะครับ
อืม
ส่วนเรื่องราวทั้งหมดเป็นยังไงไปติดตามพร้อมกันเลยครับ
อืม
จุดเริ่มต้นของแซกโซโฟนโพลิเมอร์ตัวแรกของโลกตัวนี้ เกิดมาจากความชื่นชอบและหลงใหลในเสียงแซกโซโฟนของคุณปิยพัฒน์ธัญกิจ หรือคุณเออ เจ้าของธุรกิจไวเบรโตที่อยากให้คนไทยสามารถเข้าถึงเสียงดนตรีอันมีเสน่ห์จากแซกโซโฟนได้ง่ายขึ้น ก็เลยพยายามคิดค้นและพัฒนาแซกโซโฟนที่ลดข้อจำกัดด้านน้ำหนัก การดูแลรักษาและราคา ด้วยการศึกษาและทดลองเปลี่ยนวัสดุในการผลิตแซกโซโฟนจากทองเหลืองมาเป็นโพลิเมอร์ กว่าจะได้นวัตกรรมชิ้นนี้ต้องใช้ทั้งเวลา แรงกาย แรงใจ และต้องใช้ทุนอยู่นานถึง หก ปีสำหรับวันนี้ความสุขของคุณเออไม่ใช่แค่ผู้ผลิตและส่งออกแซกโซโฟนรายแรกและรายเดียวของโลกนะครับ แต่ความสุขของเขากลับเป็นความท้าทายในการคิดค้นแซกโซโฟนรูปแบบใหม่ๆ เพื่อให้นักดนตรีทั่วโลกได้พิสูจน์กันครับ
พอดูเรื่องราวของแซกโซโฟนโพลิเมอร์จบปุ๊บเนี่ย สิ่งที่ยุคิดก่อนเลยอันดับแรกนะคือเรื่องเงินค่ะ เพราะมันเป็นเรื่องของนวัตกรรมความแปลก
อืม <chuckles>
<laughs> ครับ
ความใหม่มันมากับนวัตกรรมมันมากับเงินป่ะคะ เพราะว่าเราต้องลงทุน
หมายถึงเงินได้หรือเงินเสียครับ
ทั้งเงินได้แล้วก็เงินเสียค่ะ
<laughs>
ค่ะ แล้วก็ไหนจะเรื่องว่าเราจะขายใครอะคะ
อา
ครับ
ดรถ้าสมมติว่าเราทำนวัตกรรมใหม่ๆแบบนี้เนี่ย
อืม
ค่ะ
ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยนวัตกรรมเนี่ยการคิดค้นนวัตกรรมแน่นอนมันเป็นมันเป็นเรื่องหนึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งของพวกเราอะที่มันต้องเป็นเรื่องการลงทุน
ครับ
แต่แต่แต่โดยส่วนตัวผมนะผมคิดว่าไอ้การลงทุนในเรื่องของนวัตกรรมเนี่ยจริงๆแล้วเรื่องเงินอาจจะไม่ใช่ประเด็นที่สำคัญที่สุด
สำคัญค่ะ
อ๋อสำคัญใช่ไหมฮะโอเคฮะโอเคก็ผมผมเลยบอกว่าส่วนตัวผมไง
<chuckles> สำคัญด้วย <laughs> ยืนยันเลยครับ
แต่ว่าแต่ว่าผมคิดว่าเหตุผลหนึ่งเนี่ยที่คนเราพัฒนานวัตกรรมเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยก็เพราะว่าบางทีเราไม่อดทนกับมันเพียงพอ
ครับ
กว่าจะได้เจอนวัตกรรมแต่ละชิ้นเนี่ยมันเหมือนเดินเข้าไปในป่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะออกทางไหนดีแล้วเราจะ
อืม
อืม
ได้ออกหรือเปล่านะครับแต่ว่าแม้ว่าเราจะรู้สึกว่ามีโอกาสที่เป็นไปได้และเป็นเรื่องจำเป็นที่จะต้องทำนะครับเพราะผมคิดว่าเรื่องของการอดทน
ค่ะ ค่ะ
ในการที่จะอยู่กับสิ่งที่เรากำลังคิดค้นหรือกำลังค้นคว้าอยู่เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากเงินก็สำคัญเหมือนกันผมผมผมเชื่อคุณยูก็ได้ฮะเงินก็สำคัญเหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเราสามารถค้นพบนวัตกรรมที่มันมีคุณค่าจริงๆนะครับมันจะสามารถเป็น
ค่ะ
springboard ของเอส
อืม
เอ็ม อี เราในการที่จะก้าวกระโดดหรือว่าเข้าสู่ตลาดเนี่ยได้เลยผมคิดว่านวัตกรรมเนี่ยเป็นรูปแบบหนึ่งในการที่จะพา
ค่ะ
เอส เอ็ม อี เนี่ยเข้าสู่ตลาดแล้วก็ทำให้ประสบความสำเร็จได้
อืมนะฮะ
อืมเพราะเพราะความแปลกนี้สามารถขายได้ใช่ไหมคะ
อืมใช่ใช่
ครับเพราะฉะนั้นคุณยูห้ามพลาดช่วงหน้านะครับที่เราส่งผู้สังเกตการความสุขไปค้นหาความสุขในบริษัทแห่งนี้นะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามีแนวความคิดยังไงบ้างนะครับกว่าจะมาเป็นแซกโซโฟน
ค่ะ ค่ะ
อืมอืม
โพลิเมอร์ตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นตัวเดียวของโลกนะฮะที่เกิดขึ้นในบ้านเรานี่แหละฮะ
อืม
อืม
ค่ะ
ช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดครับ